เรียนท่านอาจารย์ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกับผม นายชนะชนปานเก่า เป็นนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่1/3
ครับผมนายสมชัยบัววัฒนาเป็นนักศึกษา ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่1/3
กับผมนายวรพลแก้วคำ เป็นนักศึกษา ระดับชั้นประกาศนียบัตร วิชาชีพชั้นสูง ปีที่1/3
วันนี้เราสามคนจะมาพูดสาธิตทางวิชาการเรื่องไก่อบฟาง ไก่อบฟาง เรื่องไก่อบฟาง อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้
1ฟางใช้ในการทำเชื้อเพลิง ในการจุดไก่ 2ปี๊บเอาไว้คลุมไก่ ครับ 3ขวดแก้วพร้อมไม้ใช้ในการเสียบไก่ 4ไฟแช็กใช้ในการทำเชื้อเพลิงครับ
วัตถุดิบก็จะมีดังนี้ 1. ไก่ ประโยชน์คือ มีโปรตีนและมีวิตามิน A B ช่วยในการซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอของร่างกาย 2. กระเทียม มีประโยชน์คือ ช่วย รักษาสิวและลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย 3. พริกไทยดำ ช่วยขับลมในลำไส้ 4. ซอสปรุงรส ประโยชน์คือมีโซเดียม 5. น้ำปลา ประโยชน์คือได้โปรตีนจากน้ำปลาและมีโซเดียม 6. น้ำเปล่า ช่วยในการแก้กระหายน้ำ 7. น้ำตาลทราย ช่วยเพิ่มพลังงานในร่างกาย ลำดับต่อไปผมก็ได้ทำน้ำจิ้มมาสำเร็จรูปแล้ว อุปกรณ์ก็คือ กระเทียม 10 กีบ 2. พริก 10 เม็ด 3. น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ 4. น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ อะไรครับ 5 มะนาว 3 ลูก ลำดับต่อไป นะครับ ลำดับต่อไปจะมาสาธิตการหมักไก่ ในการหมักไก่เราก็จะใช้วัตถุดิบดังนี้ 1. กระเทียม 2. พริกไทยดำ 3. ซอสปรุงรส ต่อไปนี้ ลำดับต่อไป กระผมก็จะไป สาธิต การทำไก่อบฟาง ด้านล่าง ขอเชิญ รับชมและติดตาม กันต่อไป ครับ ต่อไปเราจะมาทำการขุดหลุมเพื่อในการฝังขวด เพื่อทำไก่อบฟาง
แล้วลำดับต่อไปก็จะเอาขวด ลงหลุมที่ขุดไว้ เพื่อไม่ให้ขวดล้ม
ก็ จะทำการฝังขวด ประมาณ ให้ลึกประมาณ 2 นิ้ว เพื่อให้ขวดไม่ล้มและนำดิน มากบขวดให้แน่น ครับ
แป๊บนึงนะว่าใกล้ไม่ถึงพื้นนะ
ไปเราก็จะนำไก่ที่หมักไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง มาเสียบกับไม้เพื่อนำไปทำไก่อบฟาง ครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำปี๊บมาครอบไก่ เพื่อทำไก่อบฟาง ข้อควรระวังคือไม่ให้ปี๊บโดนไก่ ลำดับต่อไปเราก็จะนำดินมาไว้รอบๆปี๊บเพื่อไม่ให้ความร้อนออกจากปี๊บ จากนั้นเราก็นำฟางมาไว้รอบๆปี๊บอย่างที่เห็น แล้วก็นำฟางมาปิดข้างบนปี๊บเพื่อให้มันร้อนให้ทั่วถึงครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการจุดไฟ วางเพลิงครับผม เราก็จะมาทำการเปิดไก่ที่สวยงามของเรานะครับ แล้วเราก็ใช้ระยะเวลาในการอบประมาณ 30 นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมงครับ เราก็จะมาทำการเปิดกันเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ สวยไหมครับ เอาใส่จานครับ ต่อไปเราก็จะเอาใส่จานเลยนะครับ
ยกไม้ก่อนนะ ค่อยๆไปนะ
มา เยี่ยม
เอา
น้ำมันก็ไหล
เอ้ยมึงต้องยกไม้ ยกไม้
อ้าวไอ้เจ๊กไม้รูดเอาไปเลยเอ้า
เทก่อนเทน้ำออกก่อน แล้วเราก็ได้ทำการทำไก่อบฟางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ผม ขอฝากเมนูไก่อบฟางไว้เพียงเท่านี้ ไว้ให้เพื่อนๆลองทำกัน ขอบคุณสวัสดีครับ
อร่อยไหม น่ะ